กลายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องบอกว่าล่าสุดกวางกมลชนกอดีตนางเอกดังนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังบิ๊กก้อง หรือพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชรับโอนคดีสารวัตรแบงค์ จากกรณีที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงนามคำสั่งให้โอนสำนวนการสอบสวนคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทั้งหมดเนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกับคดีคนร้ายก่อเหตุยิงสารวัตรแบงค์เสียชีวิตแต่ยังคงสอบปากคำพยานในฐานความผิดเกี่ยวกับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและสอบพยานในคดีที่บริษัทกำนันนกมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฮั้วประมูลนั้นกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเช่นเดิม หลังจากนั้นที่กองบัญชาการตำรวจสลากงบวนบชก.พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพบชก.แถลงว่าปัจจุบันรับโอนคดีจากสภ.เมืองนครปฐมทั้งสองคดีทั้งคดีฆ่าตำรวจและคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจ มอบให้ตำรวจสอบสวนกลางสืบสวนสอบสวนต่ออย่างไรก็ตามดำเนินคดีตำรวจหกนายไปแล้วมีพฤติการช่วยเหลือซ่อนเร้นอำพรางกลุ่มผู้ต้องหาพ้นการกระทำผิด และล่าสุดกวางกมลชนกอดีตนางเอกดังนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว ในฐานะลูกสาวตำรวจท่านหนึ่งหลังบิ๊กก้อง รับโอนคดีสารวัตรแบงค์ โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่าสารวัตรศิวกรสายบัวคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ทำให้ทุกคนยอมรับว่าตำรวจจะน้ำดีตรงชินไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลยังมีอยู่จริงในยุคนี้ขอให้การจากไปของท่านไม่สูญเปล่าขอให้การทำคดีนี้เป็นไปอย่างตรงไปตรงมาขออย่าเข้าข้างคนผิดไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือผู้มีอิทธิพลคนใดเพื่อกู้ศักดิ์ศรีตำรวจกลับคืนมาให้ได้ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจน้ำดีทุกคนยึดมั่น ในการทำความดีต่อไปลูกสาวในตำรวจชังชินคนหึงขืนชีวิตคิดบวกของคนกลางกล